ตุ๋ยตอนไม่ตุ๋ยวัยรุ่นตุ๋ยทำอะไรบ้างอะ
แม่
เออ
แม่ก็อยู่บ้านเก็บกวาด
วัยรุ่นหนุ่มไม่ตุ๋ยนี่กี่ปีที่แล้ว
อายุ17จะมีคนไม่ชอบแม่เลย
ไม่ตุ๋ย hot มากเลยเหรอแต่ก่อน
hot มาก
<laughs> hot มาก <laughs> ตอนวัยรุ่นไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยเหรอ
ไม่ไปไหนเลย
ไม่ได้เที่ยวเพื่อนเลยเหรอมีเพื่อนไหมวัยรุ่นเนี่ย
มีแต่ว่าก็ไม่กล้าคบเขาไงเขามีเราไม่มีอ่ะเขาแต่งตัวดีเราไปเลี้ยงน้องวะมาถึงก็เอาเสื้อผ้าแต่
เอาไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> ไปไหนแล้วเนี่ยถามว่ามีเพื่อนไหม
มีแต่ว่าเพื่อนน่ะเขามีเขารวยเราก็พยายามเป็นตัวตัวเองเขามีของเขาเรามีของเราเราก็แต่งให้มันดูเรียบร้อยสะอาด
แต่ก่อนนี่เขาเราแต่งตัวไม่ดีไปคบกับเขาไม่ได้เลยเหรอแบบคนหรูๆอยู่ด้วยกันหมดเลย
มันยังไงเราคิดว่าเขาดีอ่ะเขาสวยเขางามเรามันด้อยอ่ะเราก็ไม่กล้าไปกับเขาอ่ะเขาขี่รถไม่เราขี่เก้าอ่ะ
อ๋อ อ๋อแต่ก่อนมีรถเหรอไอ้ตุ๋ยนี่50 ปีที่แล้วใช่ไหมวัยรุ่นไปตุ๋ยน่ะ50 ปีที่แล้วมีรถอย่างนั้นน่ะรถยังไงอะรถกับ
รถจักรยานสมัยก่อนนะ
อ๋อจักรยาน
อีตุ้ยไม่กล้าไปกับเขาเราถ้าแต่สมัยก่อนก็ครูอะไรบ้านเราไม่ได้มีจะซื้อเขาหรอกทำอะไรทำเป็นตัวเองนั่นไม่ยืมอะไรใครนั่งอย่าดำนาท้องปลาแล้วไม่กลัดตัดยางไปชวนไปไหนอ่ะไปทำบุญอ่ะทำจริงชอบทำมีตอนนั้นได้กับตาทิตไม่เห็นมาชอบมารักษาแม่เป็นหมอแบบหมอบานๆหมอทหารนะแม่ไม่ชอบว่าก็รักษาทหารไงแล้วก็ทำไฟฟ้าพอได้กับตาทิตนั้นมีแต่คนมาชอบเป็นสิบเนี่ยแต่ความ
<laughs> อ่ะตอนนั้นมีนะเอ๋ล่ะ ก็อะไรชอบแม่ตุ๋ยอะไร
อ๋อแต่ความรู้สึกแม่ไม่ได้ชอบให้เลยแต่มีคนชอบวันนั้นมีคนทำงานไฟฟ้ากับตาทิตเนี่ยมาเฝ้าแม่เป็น10 ปีขอสนาบตาทิตเลยกำลังนั่งกินข้าวกันนะพวกไม่ไปหรอกแล้วก็เอาอีกแม่ตุ้ยซื้อรถยนต์คันนึงบริษัทเขาเรียกไปทำอะไรไม่รู้ไอ้คนนั่นคุยถึงชั่วโมงตามแม่ตุ้ยมันถึง
อืม เที่ยวอ่ะอันนี้คือไปเที่ยวอ่ะนั่งรถไปเที่ยว
ขี่รถเครื่องไปเที่ยว
ไปคนเดียว
อีซุก็แม่หนูอ่ะ
ใครขับ
แม่ตุ้ยขับรถเครื่อง
ไปตุ้ยขับรถเครื่องเป็นด้วย
เก่งมากแม่ขับตลอด
<laughs> เฮ้ยกลับจริงอ่ะ
จริงขับไปในตลาดแล้วแม่ขับไปขายแล้วไอ้นี่ผู้ชายคนนั้นเข้ามาแต่ก็ชอบตามแม่ขี่รถตามมาเรื่อยมั้งตลาด
ไปตลาดแล้วเจอผู้ชายคนนั้นเจอแม่ตุ๋ย
ชอบ
ก็ชอบด้วยก็ขับรถตาม
หนีอย่างเดียว อยู่ในตลาด2
<laughs>
ชั่วโมงอ่ะ แล้วเราเองนะน่าไปภาษามีคนขี่รถตามถึงบ้านเอง
ตัวคนเดิมมะ
อ๋อ ไม่ใช่คนอื่น
ไม่ใช่คน อ๋ออันนั้นปนแล้วมั้ง <laughs> อันนั้นก็ต้องหาปนแล้วมั้ง
แม่ตุ้ยมีเสน่ห์ยังไงมีแต่คนตาม
ตอนนั้นกี่อายุเท่าไหร่แล้วตอนนั้น
มีแม่หนูมีประกบแล้วโอ้ยนั่นยังมีคนชอบเลยนู้เป็นไง
งั้น ตอนนี้มีคนชอบอยู่ไหมเคยมีนี่ใช่ไหมเป็นหาหมอแล้วก็เออใช่เป็นไงเป็นไงนะ
อ๋อ เดี๋ยวไปนั่งชุบนี่คนแม่ตุ้ยนั่งอยู่ตรงกลางทหารคนนั้นนั่งชุบโอ้ย ผมมาชอบแบบนี้
เขาบอกไม่ตุ้ยอ่ะ
เออผมอยากได้ <laughs> ผมอยากได้ก็บอก
<laughs>
แล้วแม่ว่าจะเอาไปทำอะไรก็อย่าล้างกับเมียว่าถึงก็ว่าอยู่ที่ไหนอะไรบอกว่าฉันไม่มีความต้องการแล้วขอโทษนะ
มีไฟ ไม่มีไฟแล้ว
ฉันไปก่อนเลยนะ <laughs> เห็นปุ๊บชอบปั๊บชอบแบบเนี้ยเรียบร้อยแต่งตัวดูดี
เขามาเปิดคุยแม่ตุ๋ยเงี้ยเหรอ
จริง
แล้วคนนั้นคือคนนั้นทักแม่ตุ๋ยใช่ไหมอย่าทักว่าอะไรเขาทักว่าชอบเลยอะยายชอบเงี้ย
ชอบ ว่า
อ๋อ
สวัสดีครับก็ยกมือไหว้ว่าผมได้เห็นชอบเลยนะผมหย่าร้างกับเมียมา25 ปีแล้วผมชอบมากไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยอ่ะเจอปุ๊บชอบปั๊บว่าฉันจะทำยังไงฉันก็ไม่รู้เหมือนกันขอโทษนะฉันไม่ต้องการแบบนี้แล้วค่ะฉันอายุเยอะแล้วประมาณสัก50 กว่าเมื่อตอนนั้นน่ะถูกใจว่าเห็นแล้วถูกใจเลยถูกใจอยากจะได้แม่ชอบแม่จริงเลยนะก็ตามมาเนาะขี่จังจานตามมานะไม่ตุ้ยแอบตรงเนี้ย บอกเลยนะกลัวแกมั้ง โอ้อ่ะแล้ววันนั้นนี่ไปเรียมพระนะไอ้หนูนี่เมื่อไรจะเรียกมาทีเนี่ยอยากจะคุยด้วยจะเป็นบอกแม่แต่ลงคนเนี้ยชอบแม่อีกแล้วชอบไปทำหาแล้ววะชอบเรื่องมัน
ตุ๋ยสวยจริงๆนะ
สวยอยู่ไหนอ่ะ
เออตุ๋ยนี่มีเสน่ห์จริงแต่สัตว์ชอบมาหาแหละ เออแล้วตุ๋ยเคยไปชอบใครไหมอ่ะทำไมถึงไม่สนใจเลยเรื่องพวกเนี้ย
ชอบในใจเนี่ยมัน เล่าฟังไอ้คนนั้นทำงานไฟฟ้าสูบยามันมาเฝ้าต้องเรียกแม่ไอ้เจ๊เจ๊มันมาที่นอนเนี่ยมันเอายาสูบมาแย่ไปในที่นอนแม่มะแม่ก็ไปชอบเก็บชอบกวาดที่หลับที่นอนโอ้ยตายหามียาสูบสองสามมวนอ่ะทำไมคนนี้มันทำแบบเนี้ยเนี่ยฉันไม่ได้มีชงมีชู้นะฉันไม่ได้รู้เรื่องนะฉันไม่สนใจแม่มาด้วยนะมันบอกแม่ฉันชอบไอ้เจ๊มันจะเอาแม่มาขอตาถิตแม่ไม่เอาบ้าขนาดนี้นะขอโทษทีนะแม่ก็พูดของแม่ดีๆเนี่ยร้องโกรธแม่ไปทุกๆวันเนี่ยยังโกรธเลยนะ
เนี่ย มันโกรธเลยบอกไม่ชอบไม่ชอบแล้วไม่อยากคุยเลย
คุยได้แต่ว่าแม่ไม่ได้มีใจกับเขาอ่ะ
เขาก็เลยไม่อยากคุยไม่ตุ๋ยเลยโกรธไม่ตุ๋ยเลย
โกรธตลอดเลยทุกวันเนี่ยยังโกรธเลยนะเป็นคนบ้าอ่ะ
แล้วทำไมตาทิดถึงได้ใจไม่ตุ๋ยเลยไง
แก รักไปไง
รักไปคืออะไร
แกพาแม่ไปดูหนังเรื่องอะไรวะอินทรีทองแม่ตะทวนน่ะก็ไปด้วยแม่มันรู้แหงไอ้นี่มันมืดอินทรีทองยังไม่อะไร
อิน ยังไม่ใช้
ยังไม่ฉายตะทวนหนีกลับแล้วก็เอาไปใส่ห้องกุญแจบิดแคกแคกที่น่ะพาแม่ไปแล้วก็มาแต่งงานแต่งอะไร
พาไปดูเสร็จแล้วไม่ตุ๋ยชอบคอเหรอหรืออะไร
อยากกลับ ไม่ได้ชอบพอดูก็กลับ
ไปดูเสร็จแล้วกลับแล้วทำไมถึงโคกตาทิดอ่ะ
ไม่ได้ดูอ่ะไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูอะไรแล้วแล้วก็บอกว่าไปเที่ยวตาทิดพาไปดูไม่ใช่ไง
ตะทวนแกพาไปตะทวนแกกลับก่อนแล้วตะถิดก็ไม่มาส่งแม่
ทำไมไม่มาส่งคืออะไรไม่มาส่งคือเขาตาทวนพาไป
ตะถิดอยู่ที่โรงแรมอันนี้ตะทวนมันมืดตะทวนกลับก่อนอันนี้แม่บอกว่าตะถิดไม่ฟังกลับบ้านทันทีแล้วอ่ะเขาชอบแม่เอาแม่ไปขังในห้องโอ้
ตาทิดอะนะ อ๋อ อ๋อ
ว่าเขาชอบแม่ก็ให้ตะทวนพาไปพาจากบ้านไปไปดูหนังนี่หนังมันฉายเขาเอาแม่ไปขังในห้องแบบของหนูอ่ะแล้วมันอยู่ชั้นที่5ที่6เราก็ไม่เคยไปไหนเรากลัวไง
หัวก็เลยไม่ได้ออกไปไหน
ไม่ได้ไปไหนตะถิดไม่พาฉันกลับบ้านนะเพราะแม่ฉันเป็นห่วงนะแม่ไม่เสียเนื้อเสียตัวนะแต่งงาน
แล้วแม่ตุ๋ยออกมาจากห้องได้ไง
ออกมาตอนที่แต่งงานไงขังเป็น 4-5 วันซื้อเสื้อผ้ามาให้ซื้ออะไรให้ทุกอย่างเอารองเท้ามาให้ใส่มะ
แล้วตาทวนที่ไม่ไปส่งอันนั้นไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
พอแต่ทวนถูกด่า พ่อแม่ยายตุ๋ยเนี่ยด่าตะทวน
ด่าตาทวนคิดว่าตาทวนอะเอาไปตุ๋ยไปไหนไม่รู้แล้วไปตุ๋ยก็หายอ๋อตาทวนก็เลยเหมือนโดนรับเป็นแพะรับผิดไปแล้วตอนนั้นตุ๋ยเป็นไงหลังโดนขังประมาณ4-5
เอา
วันแล้วเป็นไงต่อเกิดอะไรขึ้นถึงไม่ตุ๋ยออกไปจากนั้นได้
เขาแต่งงานให้บอกแต่งงานแล้วกลับบ้านบอกว่าแต่งตัวไปบอกไปไหนวะก็ไปแต่งงานเนี่ยเขาลองเรียกแม่น้องนะไอ้น้องแต่งตัวผมถามไปไหนว่าไปแต่งงานฮะ
อ๋อ ตุ๋ยทำไงอ่ะตุ๋ยรู้ตุ๋ยทำไง
พอแต่งงานก็ไปแต่งงานแล้วไม่มาแล้วอยู่บ้านเลยฉันไม่เอาแกแล้ว
เอ้าไม่ตุ๋ยแต่งงานง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคือโดนเขาบอกว่าก็ไปแต่งงานไงไม่ตุ๋ยไม่ขัดขืนอะไรเลยเหรอหรืออะไร
ก็ไป อ้าวก็ไปบ้านเราแล้วไปขัดขืนทำไมอ่ะ
อ๋อคือได้กลับแล้วก็ยังอ๋อ
พอกลับเสร็จแต่งเสร็จบอกฉันไม่ไปแกแล้วแกกลับไปที่ทำงานอะไรแกบอกเขาไม่กลับบอกเขาอยู่กับแม่อยู่แม่ตุ้ย
อยู่ไม่ตุ๋ย แล้วพ่อแม่ไม่ว่าเลยเหรอ
แต่งงานแล้วไม่ว่าอะไรหรอก
ตุ๋ยไม่ชอบเขาดิตอนเนี้ยก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ชอบเขาอะไรเลยเนี่ย
ก็แม่ก็บอกจริงว่าใจไม่ได้ชอบก็ลอง
มีใครรู้เรื่องนี้บ้างเนี่ยว่าแม่ตุ๋ยโดน้
ดัง รู ทั้งน้ำคอกอ่ะก็ว่าจะหลอก
<laughs> เฮ้ย hot จริงๆนะ
โอ้ hot จริงๆแล้วอยู่ระยองก็
เออ
hot มะเอาล่ะบอกอีกที่แต่ไรไม่รู้อยู่บ้านเนี่ยขอกับตาถิดเลยนะตาถิดกูชอบเมียมึงว่ะ กูขอได้ไหม
<laughs>
งี้เลยนะ
พูดงี้เลยอ่ะอ๋อพูดตอนที่สมมติแม่ตุ๋ยไปซื้อข้าวกับตาถิดนะแล้วเขาพูดเงี้ย
อ๋อหลอก ไม่ใช่เขามาบ้านมาถึงบ้าน
เขามาถึงบ้านเลย
เจ๊ไปกับผมผมไปนั่งเครื่องบินไปใต้บอกแม่มันไม่เอา
แล้วตาถิดว่าไง
แกจะว่าอะไรก็เฉยๆสิ
เอาตาถิดไม่โกรธอะไรเหรอโดนขอต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ย
แม่ก็ไม่รู้ความรู้สึกเขาหรอกแม่ก็เฉยๆแต่จำได้ไหม
ไม่จำไม่ได้ใครนักหนาไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะ
นี่
<laughs> แล้วทำไมไม่มีลูกกับตาถิดได้ตาถิดบังคับปะ
ไม่ได้บังคับหรอกแต่แม่ก็ไม่อยากมีแต่ก็มีไปแล้วทำไงมันแค่นั้นจะจบ
ทำไมถึงไม่อยากย้อนมากไอ้ตรงนั้น
ย้อนนะขนาดไปบ้านตาทิมตามถึงบ้านแม่นะ
เดี๋ยวคนเดิมไหมเนี่ยเล่าไปแล้วนี่คนเนี้ย
ใช่คนเดิมอย่างนี้ชื่อ ประเสริฐ
<laughs> คนเดิม
ไม่ใช่แต่ไม่ต้องหลายคน
มันคนเดิมเนี่ยไอ้ขับรถตามมี3-4 คนแล้ว
ไม่ใช่ คนนี้ไม่ใช่คนเดิมที่
คนนั้นเล่ามาสิอ่ะ
ไปบ้านแม่อยู่บ้านคนเดียวขับรถมาหาแม่เหมือนเนี้ย
เดี๋ยวชอบอีกแล้ว คนเดิม <laughs> คนเดิม
คนละคนแต่พูดสไตล์เดียวกันหมด
อ๋อ
โอ้ยพูดกี่คนแล้วเนี่ย
6-7 คนแล้วแต่จริงๆผมรู้สึกวนอยู่3
อ๋อ
คนเนี่ยแหละ
ไม่ใช่วนสามคนก็
วน
อ่ะพี่หอมก็อีกแบบไอ้ทหารก็อีกแบบชาติก็อีกแบบแล้วก็พูดสไตล์เดียวกันเลย
อ่า เนี่ย3 คนเนี่ยยังมีแค่3 คนอยู่เลยและที่เหลือ
ที่เหลือก็ไอ้ตาดม ทั้งหมดกี่คนวะ เยอะแยะหมดเลย
<laughs>
ชอบ7 คนอ้อน8
อ่า
คน
อ่า
แม่ก็ไม่ได้สนใจก็เล่าความจริงแม่ไม่ได้ว่าตัวเองสวย ดูดีอะไรแม่ไม่รู้เรื่องไปถึงไหนมีแต่คนชอบแม่ก็ไม่เอาไม่เอาใครหรอก
ตัวไม่เคยมีคนชอบหรือไม่เคยเห็นคนชอบเลยเหรอผู้ชายเนี่ยเอ้ยฉันชอบว่ะไม่มีเลยไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่เคยสนใจเลย
ไม่เอาแม่ตัวไม่เคยไปไหนไม่เคยเจอผู้ชายเจอผู้ชายกลัวมาก
สมมติย้อนไปได้นี่
ไม่มีเลย
<laughs> อ้าวยังไม่ได้ถามยังถามไม่จบเลย
ไปยังได้ไหมไปไหนไหนมีแต่คนชอบไม่จะทำอะไรมันไม่ชอบทำมาหากินอะไรไม่ได้คิดว่าเขารวยเราจนเราอยู่แบบวันเนี้ยเราทำให้ดีพรุ่งนี้อะไรมันจะเกิดเรายังไม่รู้ภูมิใจของเราแล้วเราไม่อิจฉาตาร้อนใครเขาไม่เคยมองใครแล้วรวยมันรวยของเขา
ตัวมองว่าคนมีตังค์รวยก็เท่านั้นแหละนะสู้สุขภาพเราไม่ได้
ใช่
ให้ตังค์สัก5,000เอาไหม
มีเอา
<laughs>